ปี ศูนย์หก ปกติคุณจะใช้เงินของรถเยอะแต่คันนี้ทูบอกเลยใช้เงินของรถประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับทูนะครับที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับผมเวลาห้าโมงกว่าๆแบบนี้นะทราบกันดีนะครับเราจะมาดูแบบของรถตู้นะครับผมคันนี้นะครับเป็น Toyota Commuter นะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับผมปี ศูนย์หก นะครับภายในมีการเปลี่ยนเบาะมาแล้วนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับผมเราขายในราคาเราๆเลยครับคันนี้นะครับราคาที่คุณจะได้ไปคือราคาที่ได้จากทูนะครับหรือไลฟ์สดนี้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคุณจะได้ เป็นเจ้าของ Toyota Commuter เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ปี ศูนย์หก คันนี้นะครับฟังไม่ผิดนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมพร้อมทีวีด้วยคันนี้ตรงด้านทีวียังไม่มีให้ยังไม่ค่อยเรียบร้อยถูกจัดทีวีให้ไปเลยนะครับตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับกระจังหน้าสวยงามนะครับป้ายฟ้าแท้ตั้งแต่กำเนิดนะครับคันนี้แผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวส่งของไฟหน้าอยากให้ดูที่แผงจิ้งหรีดนะครับแผงนี้ค่อนข้างสวยนะรถปี ศูนย์หก นะครับผมบอกเลยว่าสียังค่อนข้างสวยโอเคนะครับถ้าเปรียบเทียบกับปีแล้วรถสิบสี่ปีแล้วนะปี ศูนย์หก ปกติคุณจะใช้เงินของรถเยอะแต่คันนี้ทุกบอกเลยใช้เงินของรถประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถามว่าทำไมถึงฟรีดาวไม่ได้นะครับผมต้องแจ้งอย่างนี้คันนี้ผมอาจจะฟรีดาวได้ด้วยซ้ำนะเพราะราคาเราตั้งเรามากเพราะว่าอะไรครับหนึ่งรถปีเก่าๆเนี่ย สถานสถาบันการเงินเนี่ยหลายๆที่นะครับเขาไม่รับจัดไฟแนนซ์แล้วนะเราต้องเข้าใจตรงกันอย่างนี้นะครับสองแต่ผมสามารถจัดให้คุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไฟหน้านะครับนี่ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ารถปี ศูนย์หก นะไฟหน้าสวยมากใสมากนะครับผมมาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกด้านล่างก็มีการเปลี่ยนตรงนี้เป็นโครเมียมมานะครับนะมาดูที่ด้านข้างตัวรถนะครับกระจกมองข้างตัวนี้เขาก็มีการตกแต่งนะครับเป็นตัวโครเมียมนะครับผมเป็นโครเมียมนะครับตรงนี้เป็นโครเมียมนะครับของเดิมจะเป็นสีดำนะครับแต่เขาก็มีการตกแต่งมานะประตูด้านข้างนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับแล้วคันนี้นะครับมาพร้อมแม็กแต่งแล้วนะครับเป็นลายนะเป็นลายก้านตรงนะครับเป็นก้านก้านตรงลายยกนะครับเป็นก้านยกนะสวยงามนะครับแม็กเป็นสี silver นะครับฟิล์มนะครับเอาตามที่เห็นก่อนภายในผมจะไว้ที่หลังเลยมาพร้อมฟิล์มนะครับมีม่านแล้วมีฟิล์มนะครับก็ถือว่าพร้อมใช้ body รถตากล้องมองด้านข้างสักนิดนึงผมอยากให้ดูถึงความสวยงามของ body นะครับ เห็นไหมเรียบเรียบเงาเลยนะครับเรียบเงาเลยไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับบ่งบอกให้รู้ว่ารถคันนี้ body สวยงามไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับผมอย่างแน่นอนนะครับการันตีเลยนะครับ มาสู่ด้านท้ายกันบ้างนะครับไฟครับก็จะเป็นไฟตัวเก่านะครับผมยังเป็นไฟตัวเก่าอยู่นะครับยังไม่ได้ minor change นะครับ minor change จะมีตั้งแต่ปี สิบสี่ ขึ้นไปนะครับตัวนี้ปี ศูนย์หก นะครับแต่ไฟเดิมเขาคงสภาพดีมากนะครับ กระโปรงหลังนะครับกระโปรงหลังก็โลคันนี้ค่อนข้างสะอาดนะเนี่ย รถปี ศูนย์หก แต่คุณดูตามซอกตามมุมของ ของตัวโลโก้โตโยต้าเนี่ย ปกตินะครับจะมีคราบดำอะไรเยอะแยะแหละแต่คันนี้ทูบอกเลยว่าโดยรวมถือว่าใสสะอาดมากนะครับกันชนด้านหลังครับนะครับกันชนด้านหลังยังสวยใสนะอ่ะเห็นจากภายในด้านคร่าวๆนะดูจากด้านหลังก่อนนะครับมีการปูแล้วนะครับมีการปูของ body ด้านข้างแล้วนะครับ body ด้านข้างมีการปูในลักษณะของสีเทานะครับเป็นสีเทา two-tone นะครับเทาอ่อนและเทาที่อ่อนลงมาอีกนะครับผมด้านบนก็มีปูมาแล้วนะครับก็เป็นสีเทาเหมือนกันนะครับเล่นลายเสมอกันทั้งคันก็จะ match กับเบาะด้วยเบาะก็จะเป็นเบาะใหญ่นะครับเบาะใหญ่ วี ไอ พี นะครับสามแถวเก้าที่นั่งในส่วนด้านหลังนะครับถามว่าทำไมต้องแถมทีวีนี่ไงเพราะว่า มันยังมีจุดที่ไม่เรียบร้อยในจุดนี้เราให้ดูกันสดๆพอรถเพิ่งเข้ามานะครับเบาะคันนี้ยังไม่ได้เกิดการฟอกสปาแต่อย่างใดนะครับให้ดูสภาพสดๆจริงๆแต่หลังจากนี้เราจะขออนุญาตไปทำการสปาภายในสักเล็กน้อยนะครับให้มันดูสะอาดสะอ้านกว่านี้อีกหน่อยนะครับผมเบาะก็จะเป็นเบาะสีเทานะครับเก้าที่นั่งอย่างที่บอกสามแถวนะครับแถวละสามที่นั่ง นะครับแถวละสามที่นั่งสามแถวเก้าคนนะครับผมเบาะเป็นเบาะ วี ไอ พี นมใหญ่นะครับค่อนข้างนั่งสบายมาพร้อมฟิล์มมาพร้อมม่านแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวสูงนะครับด้านบนนะไม่ด้านบนไม่ใช่ฝ้าเดิมนะครับเขามีการอย่างที่บอกมีปูฝ้าด้านบนมานะแต่เขาเล่นโทนเหมือนสีเดิมเท่านั้นเองนะครับเป็น เป็นฝ้านะครับเป็นฝ้าสีเทาเข้มเทาอ่อนนะอ่ะมาดูในส่วนห้องโดยสารด้านหน้ากันบ้างเดี๋ยวตากล้องเชิญเลยครับในส่วนห้องโดยสารด้านหน้านะครับก็คอนโซลข้างประตูก่อนเลยนะครับคอนโซลข้างประตูก็เป็นสีดำนะครับตามสไตล์ของ Commuter อยู่แล้วนะครับเป็นสีดำนะครับผมก็สวยใสนะพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยเดิมนะยังเป็นพวงมาลัยเดิมนะครับยังหนังก็ยังคงสภาพที่ค่อนข้างโอเคนะค่อนข้างนุ่มนะครับค่อนข้างนุ่มนะเป็นพวงมาลัย เดิม original ของเขาเลยนะครับยังไม่ได้มีการเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะภายนอกครับผมมาดูที่ด้านหน้าสักหนึ่งรอบด้านหน้านะครับนี่เพิ่งเช็ดมาจริงนะเห็นไหมน้ำยังหยดติ่งๆอยู่เลยนะครับเพิ่งเช็ดมาจริงนะครับผมด้านหน้าก็สวยงามนะครับสัญลักษณ์มอกอย่างแรกต้องดูนะครับผมพาดูก่อนเลยนะครับมอกชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ